สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคม ปี 2568 นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนนี้นะครับดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะผมจะดูในรูปแบบเซนติคอร์ทั้งหมด 10 ใบด้วยกันนะครับ ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยตั้งจิตตั้งใจไปพร้อมๆกับการสับไพ่นะครับ ใบแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นJustice ใบที่2นะครับไพ่ขึ้นเป็น อัศวินถือไม้ ใบที่3นะครับไพ่ขึ้นเป็น4เหรียญ ใบที่4นะครับไพ่ขึ้นเป็น Strength ใบที่5นะครับไพ่ขึ้นเป็น5ดาบ ใบที่6นะครับไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือดาบ ใบที่7นะครับไพ่ขึ้นเป็น5ถ้วย ใบที่8นะครับไพ่ขึ้นเป็น7ดาบ ใบที่9นะครับไพ่ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญนะครับ และใบสุดท้ายใบที่10นะครับไพ่ขึ้นเป็น The Empress คนเกิดวันอาทิตย์นะครับโดดเด่นอันดับหนึ่งนั่นคือในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับในเรื่องของการเงินมีความโดดเด่นนะโดดเด่นในรูปแบบไหนในช่วงนี้นะเป็นช่วงของการตัดสินใจนะในเรื่องของการดูรายรับรายจ่ายตัดสินใจในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองให้มีมากยิ่งขึ้นนะครับ มันมีเรื่องของพลังงานของการที่มันเจอ หลายๆอย่างนะในเรื่องของ การ สร้างโอกาสการจัดการในเรื่องของการเงินในเรื่องของการสูญเสียในเรื่องในอดีตที่มันเกิดขึ้นมันเลยจึงทำให้ตัวคุณเนี่ย มีการเฝ้ามองดูแลหาเงินทำทุกวิธีทางไปขึ้นระดับคือทำทุกวิธีทางให้มันเกิดความสำเร็จไพ่ขึ้นปัจจุบันไพ่ขึ้นตัวตนไพ่ขึ้นเป็น justice ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจนะในเรื่องของการกระทำให้มันมีการเงินที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามคุณขยันกันแข่งทำด้วยความตั้งใจถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้แบบดังใจแบบเต็มร้อยซื้อทั้งหมดแต่มันเป็นทิศทางที่ดีและมีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ โดดเด่นอันดับที่2นะครับนั่นคือในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับในช่วงนี้การงานเป็นช่วงของการเฝ้ามองดูนะครับในเรื่องของการหาโอกาสหาลู่ทางหาช่องทางต่างๆมันมีความวุ่นวายในอดีตเข้ามาเหมือนกันในเรื่องของผู้คนนะเจอคนนู้นเจอคนนี้เจอคนนั้นไว้ใจได้บ้างไว้ใจไม่ได้บ้างแต่เหมือนในปัจจุบันเนี่ยมันจะหลงเหลือคนที่ไว้ใจได้มันจะหลงเหลือคนที่คุณ สามารถที่จะวางใจได้นะในเรื่องคนที่กำลังหางานในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงของการปรึกษานะแล้วก็เฟ้นความรู้ความสามารถทุกคุณนะไปขึ้นที่ Empress เนี่ยมันเป็นเหมือนการที่หาที่ พักพิงทางจิตใจนะหาที่ คนแบบสนับสนุนตัวคุณนะเจอไหมเจอแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะ คว้าโอกาสเหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหนด้วยความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ในเรื่องของคนที่ทำงานประจำหรือ เป็นราชการเนี่ยในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการตัดสินใจนะบางคนอยากจะโยกย้ายบางคนอยากจะสอบหรือสมัครใหม่บางคนอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆไพ่คือมันเป็นสิ่งที่คุณต้องสร้างในปัจจุบันให้ดีๆในเรื่องของการถ้าใครอยากจะไปสอบหรือใครอยากจะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆมันขึ้นอยู่กับการกระทำณเวลานี้ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นอยู่กับการศึกษาการเรียนรู้อะไรต่างๆขึ้นอยู่กับการ ดูลู่ทางช่องทางต่างๆโอกาสดีๆมันจะเริ่มมีเข้ามาแต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆไพ่ขึ้น7ดาบเนี่ยบ่งบอกว่าทำทุกวิถีทางหาวิธีทางแก้ให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานมากขึ้นโอกาสมีแต่ไม่ใช่ว่าจะอยู่เฉยๆแล้วมีแต่มันต้องเกิดจากการค้นคว้าขนขวายนะโอกาสเหล่านั้นด้วยตัวเองนะครับ ในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้เป็นช่วงของการจัดการนะบริษัทจัดการงานของตัวคุณธุรกิจตัวคุณให้มีความราบเรียบมากขึ้นปัญหามันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะทั้งเรื่องคนนะทั้งเรื่องลูกน้องต่างๆซึ่งสิ่งนี้มันเกิด โดยในอดีตมากกว่าและในปัจจุบันเป็นการจัดการจัดสรรเพื่อที่จะให้เกิดความพัฒนาไปในทิศทางที่ ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมดียิ่งขึ้นกว่าเก่านะไม่จม ปลักอยู่กับ เรื่องราวเดิมๆขนาดนั้นมันอยู่ที่ว่าตัวคุณต้อง ใช้ในเรื่องของมุมมองใช้ในเรื่องของการเปิดกว้างนะครับเพื่อที่จะให้เกิดโอกาสดีๆช่องทางดีต่างๆมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณนับจากนี้มากกว่านะครับอันดับที่3นะครับได้แก่ในเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพนี่ก็เป็นจุดที่ไม่ได้แบบทุกข์หรือว่าสุขภาพแย่นะครับแต่เป็นสุขภาพที่คุณต้องดูแลต่อไปมากกว่านะไพ่ขึ้น Justice คือในเรื่องของการรักษาสุขภาพในช่วงนี้คุณค่อนข้างระวังตัวนะในเรื่องของสุขภาพต่างๆใครที่ระวังตัวดีแล้วก็ถือว่าต้องระวังต่อไปนะมันเหมือนมันกลัวนั่นแหละว่าสุขภาพจะไม่แข็งแรงจะ สุขภาพไม่ดีมันเกิดความแพนิคเหมือนกันนะก็ ถือว่าเป็นมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวคุณให้มันดีขึ้นมากขึ้นนะครับทานวิตามินออกกำลังกายสร้างร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันที่ดีก็จะดีกับตัวเองถือว่าร่างกายยังไม่ถึงขั้นจะเป็นปัญหาแต่ก็อย่าฟุ้งซ่านอย่าคิดมากจนเกินไปก็แล้วกันนะครับ อันดับที่4นะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภอยู่ในอันดับที่4นะบ่งบอกว่าช่วงนี้โชคลาภเนี่ยมีบ้างนะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้มีมากไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือไม้ไพ่ขึ้นเป็นสี่เหรียญนะมันเล็กๆน้อยๆไม่ได้ถึงขั้นโดดเด่นส่วนใหญ่เราต้องสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะเสริมให้มีโชคลาภมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าเพื่อเสริมโชคลาภให้กับตัวคุณเนี่ยเราควรจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใด ไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์นะครับเทพเทวาที่ เกี่ยวกับพญานาคนะสายพญานาคนะ หรือเป็นเทพ ที่เกี่ยวข้องกับท้าวจักรวาลทั้ง4นะไม่ว่าจะเป็นท้าววิรูปักษ์ท้าววิรุฬหกท้าวเวสสุวรรณท้าวทศรถนะครับไปไหว้ได้นะหรือ เทพเทวาที่เกี่ยวข้องกับการปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ เทพที่เกี่ยวกับการบันดาลทรัพย์เกี่ยวเงินตราเงินทองต่างๆ พระแม่ลักษมีก็ได้นะเกี่ยวเงินตราเงินทองเกี่ยวกับสายเมตตานะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหรือเป็นพระพรหมก็ได้นะมันเป็นพลังงานของการเสริมโชคเสริมลาภหรือไหว้พญานาคเลยก็ได้นะคุณสามารถจะไปไหว้พญานาคได้ทุกทิศทุกทางทางแถบภาคอีสานก็จะเยอะหน่อยก็จะมีหลากหลายจังหวัดก็สามารถเลือกไปไหว้ได้หรือคุณจะไปไหว้ ท้าวจักรวาลทั้ง4ที่เกสรวิลเลจก็ได้นะคุณสะดวกที่ไหนใกล้บ้านที่ใดก็ไปขอพรที่นั่นนะครับมาดูซิว่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าอย่างไรบ้างในเรื่องของโชคลาภให้มีมากยิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นเป็นสิโรราบ ไพ่ขึ้นเป็นของขวัญ ไพ่ขึ้นเป็นเติมแต่งนะบอกแบบนี้เลยนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่เคียงข้างคุณเลยนะท่านคอยปกปักรักษาคุณนะขอให้คุณไปขอขอให้คุณไปบอกขอให้คุณเข้าหาไม่ใช่อธิษฐานอยู่เพียงแต่บ้าน ต้องออกเดินทางนะไม่เดินทางเนี่ยมันเหมือน ไม่แสดงความจริงใจนะ <laughs> คือยิ่งถ้าคุณไปทางเกสรวิลเลจเนี่ยก็จะมีทั้งท้าวจักรวาลทั้ง4ก็จะไหว้ท้าววิรูปักษ์ได้ด้วยนะรวมไปถึงไหว้พระแม่ลักษมีก็ได้ด้วยนะเพื่อเสริมกำลังทรัพย์เสริมโชคเสริมลาภให้กับตัวคุณนะ เพื่อสร้างพลังงานในเรื่องของโชคลาภให้บังเกิดขึ้นแต่ก็ต้องควบคู่กับการปฏิบัติควบคู่กับการถือศีลควบคู่กับการให้ทานการแบ่งปันรู้จักเสียสละให้กับผู้คนคนรอบข้างเพื่อจะหนุนนำให้คุณเนี่ยเกิดโชคเกิดลาภที่มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อันดับที่5นะได้แก่ในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับความรักเนี่ยสิ่งที่ไพ่เกิดขึ้นในตำแหน่งของความรักไพ่ขึ้นเสงนะไพ่ขึ้นเป็น7ดาบความรักมันเหมือนเจอเรื่องร้ายๆมาทำให้เหมือนคล้ายๆกับถูกหักอกมาถูกหลอกมาอย่างเนี้ยยิ่งคนโสดเนี่ยถูกหลอกมาทำให้เกิดความหลอกหลอนนะจิตใจมันไม่ก็อยู่กระร่องกระรอยนะจิตใจมีความพะวกพะวงมีความกลัวไพ่คือ5ดาบนะไพ่ขึ้น5ถ้วย5ดาบ5ถ้วยเห็นไหม5ถ้วยคือความกังวลเนี่ยดูสิมันเหมือนมัวแต่เฝ้ามองกับสิ่งที่มัน ผ่านมาแล้วเฝ้ามองแต่อดีตนะลืมเรื่องเก่าๆไม่ได้เปิดใจเรื่องใหม่จะได้อย่างไรนะมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้อง สร้างพลังงานจิตใจตัวคุณให้มันดีขึ้นกว่าเดิมดีสุดเลยนะรวมไปถึงคนที่มีคู่เนี่ย ยิ่งแล้วใหญ่นะในช่วงนี้ต้องระวังเหมือนกัน เรื่องของ ความรู้สึกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆและความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้มันเป็นเรื่องของการเข้าหาแล้วก็พูดคุยนะสำคัญมากๆนะขีดเส้นใต้ตัวใหญ่ๆเลยเพราะสำคัญมากๆเพราะว่าหากเราไม่ได้พูดไม่คุยกันเนี่ย มันก็ไม่มีวันเข้าใจกันหรอกนะมัวแต่คิดนะมัวแต่คิดนู่นต่างฝ่ายต่างไปคิดคนละฝั่งคนละฝ่ายนะสุดท้ายมันก็ไม่รู้เรื่องกันนะต่างคนก็ฉันก็อยากได้แบบนี้เธอก็อยากได้แบบนั้นนะหรืองอนกันไปงอนกันมาสุดท้ายแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องกันอยู่ดีนะเพราะมันเหมือนเอาแต่ใจทั้งคู่อ่ะ มันทำให้พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ยากไพ่ขึ้นเจ็ดดาบคือมันเหมือนมีความเข้าใจผิดกันนะในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องหันหน้ามาเผชิญหน้าพูดคุยกันเนี่ยมันเนี่ยเผชิญหน้าพูดคุยกันถึงแม้ว่าใครจะผิดใครจะถูกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับนี่ต้องตัดสินไปคือ justice มันต้องตัดสินและต้องทำภายในเดือนนี้ด้วยนะถ้าพ้นเดือนนี้ไปเนี่ย ในตำแหน่งของอนาคตเนี่ย ไปขึ้นเด็กดาบสุดท้ายแล้วมันเหมือนไปคนละทิศคนละทางมันเกิดความแตกแยกได้อันนี้ระวังให้ดีเหมือนกันนะเป็นไปได้เดือนธันวาคมนี้คุยกันก่อนนะ แล้วมันจะได้ไปฉลองปีใหม่ด้วยกัน <laughs> นะจริงๆคือในเรื่องของความรู้สึกต่างๆเนี่ยก็ อย่าที่จะรีรอนะในเรื่องของความสัมพันธ์สิ่งต่างๆอย่า ปล่อยให้มันสายเกินแก้นะดีที่สุดนะมาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่านะครับคนเกิดวันอาทิตย์ควรจะไปไหว้เทพองค์ใดเพื่อเสริมความรักของคุณ ไพ่ขึ้นเป็นไต่เซียวฮุกโจ้นะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือเป็นไต่เซียวฮุกโจ้เทพเจ้าเฮงเจียนะครับหรือเป็นเทพเทวาที่เกี่ยวกับการกำจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาเสริมสติปัญญานะครับ เป็นพลังอำนาจในเรื่องของการสนับสนุนการช่วยเหลือการทำนุบำรุงพุทธศาสนานะคุณสามารถจะไหว้ทั้ง ท่านไต่เซียวฮุกโจ้นะครับหรือ เทพเจ้าเฮงเจียนะ ในเรื่องของการจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยหรือคุณจะไปไหว้เกี่ยวกับสายพระโพธิสัตว์ก็ได้นะพระแม่กวนอิมก็ได้นะครับหรือเป็นเกี่ยวกับนักรบ ต่อสู้นะเป็นบูรพกษัตริย์ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นทางชาติไหนหรือเป็นทางชาติไทยได้ด้วยเช่นกันนะพระนเรศวรพระเจ้าตากได้เหมือนกันเพื่อจะเสริมให้คุณมีกำลังนะ ปัดเป่าอุปสรรคปัญหาขอบารมีให้ท่านปกปักรักษาในเรื่องของความรักของคุณนะครับมาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นโหยหา ไพ่ขึ้นเป็นยุแยง ไพ่ขึ้นเป็น ทรัพย์สมบัตินะครับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังบอกอย่าไปโหยหาอดีตนี่ อย่าไปโหยหาอดีตอย่าไปกังวลกระวายใจอะไรผ่านไปแล้วผ่านไปนะคนโสดก็ปล่อยไปเปิดใจรับรักใหม่คนมีคู่ก็ควรที่จะหันหน้ามาคุยกันอย่ามัวแต่เศร้าในเรื่องอดีตอย่ามัวแต่โทษกันนะมันกลับกลายเป็นคำที่มัน จดจำแต่เรื่องลบๆแต่ไม่จำเรื่องบวกที่ผ่านมาเรื่องทุกข์มันมีแค่อย่างเดียวแต่สุขกันมาทั้งชีวิตนะสุขกันมาโดยตลอดหรือว่าความดีมันมีแต่พอมีความไม่ดีเข้ามาความดีหายไปเลยมันก็ไม่ใช่นะก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีในการพูดคุยนะให้อภัยได้ก็ให้อภัยกันไปเพื่อจะหนุนนำให้ความรักของคุณทั้งคู่ดีขึ้นหรือคุณสามารถจะไปไหว้ท่านไต่ซิวฮุกโจ้หรือเทพเจ้าเฮงเจียได้นะใกล้บ้านคุณถ้ามีศาลเจ้าไปไหว้ได้นะหรือคุณสามารถจะไปไหว้ที่ ศาลเจ้าเจ้าพ่อเฮงเจีย พระบาทน้อยสวนผัก19นะครับไปไหว้แถวนั้นก็ได้นะคือท่านช่วยปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือให้คุณเนี่ยมีกำลังนะมีพลังงานที่ดีมีความสุขที่ดีในเรื่องของความรักหรือความสมหวังก็จะประกอบอุปสรรคปัญหาพากันไปทั้งคู่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เดือนธันวาคมนี้ถือว่าสิ้นปีแล้วนะสิ้นปีแล้วอะไรที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพดีหรือร้ายนะคุณรู้ดีอยู่แล้วนะแต่สุดท้ายแล้วมันคือเราละวางนะมีเรื่องอดีตได้หรือเปล่านะแล้วก็เริ่มต้นใหม่อะไรที่คุณคิดว่าพลาดอะไรที่คุณคิดว่าทำไม่ได้ ก็ขอให้ เริ่มต้นใหม่นะปล่อยวางทิ้งเอาไว้ในปี68เราไปเริ่มใหม่นะในปี2569ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นทำความดีให้บังเกิดขึ้นขอให้คุณโชคดีขอให้คุณมีความสุขขอให้คุณมีความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ